พี่น้องค่ะ
เอา
ทั้งเลี้ยงน้องค่ะ
แอดมินมาแล้ว
เลี้ยงลำแพนอยู่นะคะ ตอนนี้แอดมินมาใหม่
แอดมินมา
ไอ้เปิ้ลลุย ลุยไก่ย่าง
ถามข่าวถามข้าวกันก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แอดมินใหม่ แอดมินมาใหม่ค่ะพี่น้อง
พี่อาร์ตี้ครับ
เราคืออยู่เลย
มาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพ
เราคืออยู่เราคืออยู่
มา
ใน ทั่วกทมเมื่อกี้ได้ไปเบิ่งสาวน้อย
ใช่ครับ
นึกว่าแล้วมาเป็นพระเอกหมอลำ
ไปครับไป
คืออยู่ กาวเอากาวปากกาว
จักปีแล้วตอนนี้อายุ
อายุหลายแล้วค่ะอายุหลายแล้ว
ผมเป็นยังตัวเลขบอกเลย
อายุครับ 42จ้า
ไม่ได้หรอคะ
22รุ่นเดียวกัน
ว้า
เอ้าเป็นเพื่อนกันแล้ว
มาจากกรุงเทพมาจากแซ่บ800,000จ้า
อ๋อแสบ 800,000
แซ่บแบบ 800,000เอาอันนี้ประสบการณ์ทำงานเนี่ยเคยเห็นเกี่ยวกับโซเชียลเคยเห็น
ที่มันพี่ เคยอยู่วงการเกี่ยวกับการแสดงไหมครับ
นั่น
อ๋อ
เป็นนักร้องนักรำเป็นจังไดเรื่อง
นักร้องเพลงได้แล้วก็รำก็ได้แล้วก็เต้นได้แดนเซอร์ก็ได้แล้วก็
ปาด
เป็นPR เป็นดาราเป็นดาว TikTok
สุดยอดเลย
เคยเห็น เคยเห็นมาดิ
เป็นพี่เลี้ยงอยู่
ผมเห็นครับพอแหลมครับ การนี่พอการ
เออเอา
อันนี้พอพยานลำเพลิน
เออ
อันนี้นะคะ
ใช่ละใช่ละใช่ละ
น้ำว่าอาบได้ไหม
น้ำบ่อาบ
อาบแล้วป้อมไอ้
สวัสดีค่ะ
ป๋อมแป๋มน้ำว่าอาบ
เราเบาดีเด้
อยู่ไอ้ ลำ
ก็เธอรับพระโชค
ลำเพลินโชว์แม่จ้า
เอ อ
เจ้าขี้อันนี้บอกมากแล้วค่ะ
ผมไปเที่ยงนะไปขี่รถเดินไปขี่รถเดินรถทัวร์มา
นี่เรา
แล้วก็นั่งแท็กซี่มาจ้า
อ๋อ
คือแบบว่าต้องการมาจากมาอยู่วงการหมอลำแม่จ้าคืออยู่แต่ก่อน
บ้านเกิดเมืองนอกน่ะอยู่ไสบัดนี้
อยู่ไรจ้าบ้านกุกกระสิง
อ๋อกูกาสิง
ใช่ครับผมบ้านกุกกระสิง
ไปอยู่
กล่องคือหลายตัวแท้
ธรรมดาเด้สาวสาวหน่อย
เจ้ามาซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้ได้นี่
กล่องไหนคือหลายตัวเนี่ย
คนติดตามเมื่อนี่ล้านกลัวด้วยนี่ เอาอีดี ยินดี เอ้า
เอาบอกเป็น
มันมาด้วยใจใช่ไหม
มาด้วยใจค่ะ
มาด้วยใจก็ตั้งใจทำงานยินดีต้อนรับก็แล้วกัน
ครับ ขอบคุณหลายๆ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสพวงมณีแซ่บบอก800,000นะคะที่ได้
โอ้โหแซ่บ800,000
ใช่ที่บอสโจเคยไปกินข้าวแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์ที่นั่น
คือเคยเห็นเราเนี่ยแหละในช่องบอสโจ
อ้าวก็บอสที่แกไปเสิร์ฟบอสโจไง
ที่ลำอ่ะครับ
เออที่ลำ
ใจ
ร้านพวงมณีนะ
ใช่
กล่อง
พวงมณีแซ่บบอก800,000
ดังเหรอได้นี่หนึ่งสองสามสี่
ล่ำเลยฟัง
เอ้าลองเพลงเป็นบอ เอาลองเบิง
เอาก่อนเลยเนาะ
ก่อนได้ก็ได้
และยิ่งไปมาดวงจิตเอง เซ็งตัวเองเป็นตางนาย
พอแล้วถึงกับอึ้ง
และปากว่าเบื่อเขาหลาย ว่าอยากเห็นว่าอยากพอ แต่ใจน้อ ห่วงบ่หาย แผนการเขาไร ว่าเขาหลอกว่าเขาร่วง
คุณน่ารอกร่วงคุณน่ะ
แทบใจห่วงแงนเขา คิดบ่เศร้า
คนน่ะ
ได้นอนผม
เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สรุปมาสมัครหมอลำหรือมาเป็นแอดมินครับ
มาเป็นยังไงได้ค่ะ
เอาเต้นกับเป็น
เต้นกับเป็นได้แดนเซอร์ก็ได้ครับแดนเซอร์ก็ได้ครับผมเอาแดนเซอร์จะแบบ
อาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อย
ทาทาทา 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 ได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอแหลมที่กระบือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เล่าสินวัดได้ป่ะเนี่ยเอาล่างใหม่ล่างเมื่อมากินข้าวกินน้ำ
กินข้าวก่อนครับกินข้าว
คุยกับพี่เบนซ์เลยนะ
โอเคครับผม โอเคครับผม
คุณมาจากแอดมินวันนี้ มันจะไม่ได้เป็นแดนเซอร์ก่อนบ่
มาแป๊บเป็นอะไรมาแป๊บ รู้สึก แอดมินใหม่
นี่เขาสอนน้องปัด
ไม่ได้กลับครับไปลงมาพี่เลย
นี่
ถ้าครับหมุนขึ้น
แล้วก็เอามือดึงยางขึ้นมาโอเค ดึงผมไปด้วย น้องต้องดึงผมกลับมา
มาพักเลยมาครับ ถ้าปัญหาก็โดนแล้วมาเบรติมาที่มือไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่กิบซ่า
มาจากกรุงเทพเลยเหมือนบ้านนี่
แม่มาจากไอ้ร้านอาหารสวัสดิ์เกษมนะครับลาออกจากเพื่อนมาลาออก
อะไรโดนบันดาล
ลาออกจากเพื่อนเพื่อว่าเป็นแอดมินเหรอพี่น้อง
ใช่ มีแรงบันดาลใจอะไร
คือใจรักค่ะใจรักวงการหมอลำเคยอยู่เบื้องหลังคือแบบว่าเชียร์ซุปศิลปินเลยค่ะเชียร์ตั้งแต่บอสโจตั้งแต่พี่ พรอภิรดีตั้งแต่เหมียวนางเอกพรปฐมแล้วก็โอ้ยทุกคนกับบอยสิริชัยแม่จักรพันธ์แอนอรดีเขารู้จักหมดครับผมใหม่พัชรีรู้จักเหมือนเขาจัก
นี่ละ
รู้จักเหมือนจ้านางเอกหมอลำรู้จักเหมือนจ้า อาตีพวกมานี่แต่บอก800,000ค่ะแล้วก็แต่ก่อนอาตีมาตรฐานแบบเบาๆในวงการหมอลำเขารู้จักหมดครับเชียร์หมอลำค่ะใช่บอสโจรู้จักอยู่แมน พอกันอยู่แต่บอก800,000แต่ก่อนนะครับผมแมนเราไปล่าสุดเดีที่ค่ายอ้อเชียร์ค่ายอ้อตลอดจ้าเราปกติลูกค้าก็มา ไอ้คู่แฝดพยาบาลฟินแลนด์ค่ะอย่าลืมนะคะ ใช่คู่แฝดพยาบาลฟินแลนด์ลูกค้ามาเหมือนพยาบาลฟินแลนด์ใช่ ใช่ครับผมแมนว่าจะพี่จับใครโดย
ถ้าในครบ8 นาที
เอาดิ
เจ้าก็เป็นแอดมินเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาหูเดี๋ยวเอาหู
มื่อนี้ละเจ้าเดี๋ยว
เอาดิ
เป็นหัวหน้าแอดมินเดี๋ยวจะสอนงานให้
อย่าลืมนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มาสังกัดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพวงมณีแซ่บบอกกระแสแล้วก็มาสายรักคุณใหม่นะคะพวงมณีเพชรบ้านแพงค่ะอย่าลืมนะคะฝากไปเราขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยด้วยครับเด้อ
พี่น้องครับครับผมแปลกมากๆหรอกครับเดี๋ยว
พี่น้องที่เขาจะบอกเหงาแล้ว
เป็นวันเราวันนี้
แบบนี้ไปอยู่พวกสองก็พอการเลย ต้อง featuring กับพี่นาโน่น่าจะเข้ากัน
ตกใจดีแล้วออก
บ่ได้มาอยู่
ตกใจในบางที่ลาออกที่เรียนกลายที่ผม
ฟังนี่กินข้าวแล้วครับพี่น้อง
กระไรกระล่าออกมาเลย
ก็อยากมาในวงการหมอลำไงต้องแล้วเผื่อเราแก่ตัวไปเยอะๆไปเราจะไม่มีโอกาสไงพอโจให้โอกาสเราก็ต้องมา
ก็อยากไม่กิน
แม่ค่ะ พอโจลงมาเบิงอยู่ไหนก็อยู่ไหนก็จะกลับมาเก่ามาแม่ค่ะใช่เพราะว่า
ลองดูเนาะ
แม่ค่ะเพื่อมีโอกาสแบบมันแบบโอเค
กินข้าวมาก
กินเลยค่ะกินมาแล้วแม่จังพอยามันอ้วนแม่จัง
คืนบุรุษน้ำแหนมเอ้ย
ยี่หนีมวนก็จากมวนกันว่า
นอนอยู่ม่วนอยู่
ที่นี่ครับพี่น้อง
<laughs>
ว่าจะได้คนมีเมียอยู่ ลูกอยู่น้ำแน่
<laughs>
ฮะ ลูกผู้หญิงบ่ว่าโอ้ยสามคนเอา
ทำมาด่วนให้เราทอ
จ้าเดี๋ยวสินอนอยู่อีก2 นาทีพ่ออีก2 นาที
ตกใจกว่าที่ว่าของเขาผู้ใด
มาแล้วใส่เลยบอลของเขามาใส่เลย
นึกว่าจะมันสิมาจากหมอลำ
โอ้ยบัวจะหามันจะหาดอกครับก็เลยแบบที่แรกว่าเรียกว่าจะบอกมาไปที่เขาเลยแบบว่ามันนั้นไปเล่นน้ำเพลินไปหาผมว่าโจมาเอาขึ้นมาสิมาอยู่น้ำพ่อขึ้นมาอยู่น้ำแต่ว่าเขาเรียกว่าเรียกคิดเลยเนาะศิลาออกในดีสิพอมันมาอยู่น้ำพ่อจูเลยพอไปกับไปที่หลาลองไปเบิ้งลองมาเบิ้ง
อยู่แต่กับอยู่
แม่ครับ
อยู่บ่ได้ก็กลับไปหมองเก่า
แม่ครับไอชุดหลายเลยญี่ปุ่นมีชุดแดนเซอร์กับมีชุดแดนเซอร์
เห็นแล้วใส่อยู่สีเขียว
แม่สีเขียวสีชมพูสีเหลืองจ้ะอุ้งยิงก็ไปเห็นครับ
วันนั้นก็เห็นอุ๋งอิงใช่ไหม
ใช่เห็นไปหามันอยู่ ไปได้รูปแบบยังไงจำไม่ได้
เป็นตาบอกเก่งอีหลีแบบว่ามีเอกลักษณ์ไหม มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของค่ะพี่น้อง
อาร์ตี้อะไรนะ
อาร์ตี้พวงมณี
อาร์ตี้พวงมณีพวงมณีนะครับพวงมณีเพชรบ้านแท้งนะจ้าฝากมาเลยเด้อ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นเรื่องแล้วเจอกันคลิปต่อไปฝากเป็นกำลังใจด้วย